ดู บีบทิชชู่เอาน้ำออกแล้วก็มาใส่แก้วนี้โอ้โห
โหดูที่พื้น
สนุกสนาน
เป็นแบบ
เป็นสีลุ้งเลย
เหมือนแบบกาแล็กซี่เลยอ่ะ สวยอ่ะ สีแบบผสมกัน เละเทะไปหมดเลยบีม
เละเทะไปหมดแล้วเละเทะไปหมดแล้ว
มะนาว
มะนาวอะไรมะนาวอ๋อบีบมะนาว
บีบมะนาวใส่
สงสัยเห็นป้าทำน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่อยบีบมะนาว อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ปาบาสจะมาทดลองวิทยาศาสตร์นะครับช่วงนี้จะสังเกตว่าเรานี่ทดลองวิทยาศาสตร์กันบ่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการเดินทางของน้ำนะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสีผสมอาหาร4สี แก้วน้ำ4ใบนะที่มีน้ำเนี่ย4ใบ แล้วก็มันจะคั่นด้วยแก้วเปล่า ขั้นตอนแรกใส่สีผสมอาหารครับ
หนึ่งแก้วเอาบีมใส่
บีมไม่ต้องใส่เยอะมากนะไม่งั้นมันจะเข้ม พอแล้ว
ไป
ต่อไปนะครับสีชูมพู
สีชมพ
สีเขียวครับใส่ไปเลย อีกหน่อยพอครับพอโอเค
อันนี้คนเก่า
อย่าเพิ่งคนครับอย่าเพิ่งคน อุ้ยสวยดีนะอย่างเงี้ยนะ หน่อยครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ โอ้ตอนนี้สีก็ ค่อยๆกระจาย
เออ
คนคน
คนมันก็ไม่ทั่วหรอกบีม
อยากคุณนะ
ใหญ่หกนะ นี่ไม่ใช่เรียกนิ้วคนและเขาเรียกเอามือคน สีสุดท้ายสีเหลืองครับ เบาๆเบาเดี๋ยวหกอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วกระดาษทิชชู่อ่ะดึงทิชชู่ออกมาเลย12ล็อกแล้วก็ทบครึ่ง โอเคแบบนี้นะครับ6อันนะครับเราจะทำอย่างนี้6อันนะครับคราวนี้เราก็เอามาใส่แก้วนี้มาแก้วนี้มาแก้วนี้อ่ะเดี๋ยวให้แม่บีใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างให้น้องบีม1แก้ว จุ่มลงไปก้นๆเลย แบบนี้นะครับนี่ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะดูแม่
อันนี้เอาใส่แก้วนี้ก่อน
นั่นแหละ
แล้วก็อย่าง
ใช่ใส่แก้วนี้
ใช่แล้ว จุ่มลงไปตรงน้ำโอเค เห็นไหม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 ขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ อ่ะระหว่างรอครับตักข้าวมานั่งกินเลยครับ
ระหว่างดูสีวิ่งไปด้วยกินข้าว
<laughs> ใช่นี่ ที่เห็นนะครับสีฟ้าข้ามมา สีแก้วเปล่านี้เกือบจะลงข้างล่างสุดแล้วนะ แล้วสีแดงก็เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งส่วนสีเขียวนี่เห็นชัด อ่ะตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่
การเดินทางของน้ำก็สิ้นสุดแล้วเนี่ย สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยเห็นไหม
น้ำลงมาอยู่ตรงนี้
เห็น ละน้ำลงมาอยู่ในแก้วเปล่า แล้วก็สีแดงก็มาผสมกับสีน้ำเงินสีแดงก็มาตรงนี้ อันนี้สีแดงมาผสมกับสีเขียวนี่เห็นปะ สุดแล้วนะนี่ คือถ้าทิ้งไปเรื่อยๆอ่ะน้ำก็อาจจะถ่ายจากแก้วนี้มาแก้วนี้เยอะแค่ไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องทิ้งไว้นาน
ไม่น่าจะเยอะแค่ว่าอาจจะมีแค่แบบ
ๆน้องๆหน่อยนึง
อืม
เนี่ยแต่สีเหลืองเนี่ยเห็นไหมก็ช่ำไปหมดเลยไหนบีมลองแตะๆสิมันแฉะไหมหรือมันแห้งตรงทิชชู่อ่ะ
แฉะแฉะ
แฉะเหรอ แฉะใช่ไหม
มันเปียก
เปียกๆใช่ป่ะอ๋ออ่ะตอนนี้น้องบีมเขาขอเล่นนะเขาจะเอา
สีเหลือง
สีมาผสมกัน ผสมสีผสมสี ตอนนี้ปล่อยให้เล่นอิสระนะครับ
เอาสีเขียวมาผสมกับสีฟ้า
บีมก็ดึงทิชชู่สีเขียวออกมาดิ นั่นแหละ สีฟ้ามันเข้ม อุ้ยใส่ลุ้งดูดิ เส้นหนึ่ง
กลายเป็นสีม่วง
เส้นหนึ่งมีสองสีกลายเป็นสีม่วงเลย โอ้โห เริ่มเละเริ่มเละ ข้ามไปไกลเลยเหรอ
มันขาดหมดเนี่ย
นี่ สีฟ้านี่ผสมหลายสีมากเลยอะโอ้โห เดี๋ยวปล่อยให้น้องบีมเล่นต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เนี่ย
ย
ไม่เอากระดาษทิชชู่แล้วอ่ะ
ดู บีบทิชชู่เอาน้ำออกแล้วก็มาใส่แก้วนี้โอ้โห
โหดูที่พื้น
สนุกสนาน
เป็นแบบ
เป็นสีลุ้งเลย
เหมือนแบบกาแล็กซี่เลยอ่ะ สวยอ่ะ สีแบบผสมกัน เละเทะไปหมดเลยบีม
เละเทะไปหมดแล้วเละเทะไปหมดแล้ว
มะนาว
มะนาวอะไรมะนาวอ๋อบีบมะนาว
บีบมะนาวใส่
สงสัยเห็นป้าทำน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่อยบีบมะนาว ใช่ใช่สีเขียวสีมะนาวสีเขียว
ทำอะไรอะกับข้าวเหรอ
<laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.